ต่ายชุติมาย้อนเล่าความคลั่งรัก โมเมนต์หวานสุดๆจากอดีตสามีอย่างทิมพิธา จูบเท้า สุดโรแมนติกหวานจนลืมไม่ลง เรียกได้ว่าทำเอาทัวร์ลงถล่มกันสุดๆ เรียกได้ว่าดราม่าได้ทุกเรื่องสำหรับต่ายชุติมา ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีดราม่าเรื่องแหวนที่หลุดบอกว่าแหวนของทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกลอดีตสามี และก็แหวนที่กำลังใส่อยู่ในมือ จนโดนทัวร์ลงว่าพูดเพื่อไม่ให้เกียรติฝ่ายชายล่าสุดค่ะทางด้านสาวต่ายชุติมาเนี่ยก็ได้ไปออกรายการของซานิเบาได้เบา ก็เล่าถึงความคลั่งรักของคุณทิมพิธาอีกรอบ กับความหวานที่ลืมไม่ลง โดยต่ายเนี่ยเผยว่าคนชอบถามว่าใครคือคนที่ขอแต่งงาน ก็ขอตอบว่าคนนึง คนชอบคิดว่าเป็นอดีตสามีแต่ไม่ใช่ ไม่มีไม่มี ถามว่าขอคืนดีมีไหม มีแนวชวนไปเที่ยวอยากให้ไปแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่น่ามีอะไรณวันนี้เห็นภาพอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก แต่จะคืนดีไหม มันไม่ใช่แบบนั้น เราทำเพื่อลูก หลายคนคิดว่าไม่น่าจะคุยกันได้แล้ว ด้วยตัวเองโกรธง่ายหายเร็วมาก สิ่งที่เคยเล่าไป หรือวันนี้มานั่งเล่าอะไรก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว มันเป็นประสบการณ์ที่เราเจออะไรมา แต่ไม่ได้เล่าด้วยความโกรธแค้นเกลียดเขา หรือเขาไม่ดี แต่เล่าว่าเจออะไรมาแบบนี้นะแต่เราไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว อดีตสามีถามว่าเขาเห็นไหมกับคนที่เราเคยพูด เขาโกรธเคยน้อยใจไหม เราไม่รู้ แต่เขาไม่เคยพูด แต่ลึกๆ รู้ว่ารู้สึกยังไง เพราะรู้นิสัย ก่อนย้อนเล่าความโรแมนติก ต่ายเผยสิ่งที่โดนทำแล้ว รู้สึกโรแมนติก นั่นก็คือจูบเท้า จูบด้วยความทนุถนอม อย่าไปคิดถึง สิบแปด บวก ไม่ใช่นะ เราก็รูปหัวเขาอะไรแบบนี้ ส่วนเรื่องของเซอร์ไพรส์ที่ประทับใจ เราจะเป็นคนชอบการ์ดที่เขียนให้มากกว่า เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า เวลาที่ฉันคิดถึงเธอมีดอกไม้ขึ้นมาหนึ่งดอก ตอนนี้ดอกไม้เต็มสวนแล้ว แต่เป็นภาษาอังกฤษก็ทัชใจเรามาก วันหนึ่งเราให้การ์ดเดียวกัน หน้าปกเดียวกัน แต่คนหนึ่งซื้ออังกฤษ คนหนึ่งซื้อไทย แล้วมาแลกกัน ตอนได้มายังแบบตกใจ นอกจากนี้ต่ายยอมรับว่าตัวเองลืมเรื่องแย่ๆเก่งมากด้วย แต่มีคนบอกว่าแบบนี้มันควาย กินหญ้าแถมยังหัวเราะอีกด้วยค่ะ ส่วนกับคุณทิม เขาก็พยายามให้ครอบครัวกลับมาดี แต่เราตอนนั้นไม่เรารู้สึกว่าสะสมถึงที่สุดแล้ว กว่าจะ move on ได้นานถึง สาม ปี ถามว่ามีใครเข้ามาวินไหม เข้ามาวินเป็นแฟนมีคนเดียวแต่ถ้าคุยก็มีห้าคนก็ทำให้เราลืมอดีตไปเลยหน้าตาก็สเปคอยู่นะขาวๆตี๋ๆส่วนมีคนเชียร์ให้กลับมาคืนดีกันเยอะจนคนไม่กล้าเข้าเพราะรู้สึกว่าคู่แข่งคือแคนดิเดตนายกซึ่งภายหลังก็คลิปดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปแล้วในช่วงเวลาที่คุณทิมพิธาเนี่ยเพิ่งผ่านการโหวตนายกคนที่สามสิบของประเทศไทยแต่สดแห้วมาหมาดๆก็ทำเอาแฟนๆพากันมองว่าการออกมาพูดดังกล่าวของต่ายไม่ได้มีผลดีอะไรโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของจูบเท้าที่ไม่ต้องพูดก็ได้และน่าจะก้าวข้ามเรื่องอดีตได้แล้วเลิกออกรายการแล้วพูดเรื่องอดีตสักที โดยมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตบอกว่าสงสารคุณทิมพิธาจริงๆค่ะแค่เรื่องการเมืองก็ปวดหัวมากพอแล้วผู้ชายก็บอกแล้วว่าขอคบแบบพ่อและแม่ดีแล้วก่อนที่ฝ่ายหญิงจะให้สัมภาษณ์ก็ควรจะมีข้อตกลงกันว่าเราเลิกกันหย่ากันเรียบร้อยแล้ว เป็นฝ่ายหญิงมาให้สัมภาษณ์แบบนี้เหมือนอยากทอดสะพานมาให้อดีตสามีอีกก่อนที่จะเลิกกันก็พูดว่าเขาซะเสียหายไม่เห็นว่าจะต้องมากลืนน้ำลายตัวเองอีกเลยอยากให้ต่ายหยุดพูดเรื่องเก่าๆอยู่กับปัจจุบันและมองอนาคตมีสติมีพลังใจในการดำเนินชีวิตมากกว่ามาพูด แล้วพูดอีกถึงจะมีสิทธิ์ที่จะพูดแต่ก็ไม่ควรพาดพิงถึงคนเก่าอีกต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปแต่มีเส้นทางร่วมในการดูแลลูกชีวิตจะสวยงามมากขึ้นเป็นกำลังใจให้นะคะตามรายการก็น่าจะเลิกสัมภาษณ์เรื่องคุณต่ายกับคุณทิมได้แล้วทางโน้นเขาก็บอกอยู่กับอดีตก็คืออดีตปัจจุบันยังหยิบยกขึ้นมาพูดเสมอมันยังไม่จบชื่อว่าต่ายไม่ได้คิดร้ายตอนพูดถึงทิมในคลิปนี้แต่ต่ายคิดน้อยไปสัมภาษณ์เก่าๆก็เชื่อว่าต่ายพูดความจริงคิดสั้นไปปัญหาจากสัมภาษณ์เก่าๆคือ หนึ่ง พ่อของลูกโดนโจมตี สอง วันหนึ่งลูกได้มาฟังแม่ว่าพ่อเขาออกสื่อลูกจะรู้สึกยังไงต่อไปนี้ต่ายจะสัมถึงทิมก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของต่ายแต่ลองฝึกคิดให้รอบคอบและมองให้ยาวๆก่อนจะตอบจะดีขึ้นอ่ะงานนี้เรียกได้ว่าก็เกิดกระแสมากมายเลยทีเดียวค่ะกับประเด็นที่สาวต่ายเนี่ยได้ออกมาเล่าว่าโมเมนต์ที่ลืมไม่ลงโรแมนติกสุดๆเลยนั่นก็คือคุณทิมพิธาเนี่ยจูบเท้าสาวต่ายนั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาทัวร์ลงสาวต่ายกันเต็มๆเลยทีเดียวค่ะอ่ะก็แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็มองว่าเลิกกันไปแล้วก็ไม่ควรพูดถึงอดีตเก่าๆนั่นเองค่ะงานนี้เรียกได้ว่าก็เกิดกระแสดราม่ามากมายเลยทีเดียวค่ะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับสาวต่ายและคุณทิมพิธากันด้วยนะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตเนี่ยทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ